สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาพบกับเราอีกเช่นเคยนะคะ Dr. Green นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็มาพบกับเดียนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยก็จะมาแนะนำสินค้านะคะ แล้วก็รีวิวเป็นเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัติอีกตามเคยนะคะ แต่รุ่นวันนี้เนี่ยที่นำมาแนะนำนะคะ ก็จะเป็นรุ่น Servocon นะคะ 5 kVA ก็จะมีความพิเศษตรงที่ว่าเป็นรุ่นบวกลบ 1% นะคะ ไฟคงที่นะคะ 220 นะคะสำหรับใครเนี่ยที่ทำธุรกิจอยู่ใช่ไหมคะ แล้วก็ต้องการที่จะใช้ไฟนิ่งนะคะ อาจจะเป็น เครื่องมืออุปกรณ์แพทย์นะคะ หรือเป็นทำเป็นพวกขนมเบเกอรี่นะคะ เครื่องทำไอศครีมใช่ไหมคะ ที่ต้องใช้เป็นไฟนิ่ง 220 นะคะ ก็สามารถที่จะใช้เป็นตัว Servocon 5 kVA ได้นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรุ่นบวกลบ 1% นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาอธิบายกันนะคะว่าตัวนี้เนี่ยจุดเด่นเนี่ยเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ คุณสมบัติพิเศษเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะสำหรับใครที่เจอปัญหาไฟตกนะคะ ไฟเกินไฟกระชากนะคะ แล้วก็ต้องการที่จะถนอมนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ ด้วยไฟที่คงที่ 220 นะคะ ก็สามารถที่จะ ดูรายละเอียดนะคะ จากตัว Servocon ตัวนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราก็มาดูรายละเอียดพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าคุณสมบัติเด่นเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ค่ะตัวนี้นะคะอย่างแรกเลยนะคะ ก็จะจ่ายไฟนิ่งนะคะ นิ่งที่สุดเลยนะคะ Constant Mainline Stabilizer นะคะ จะอยู่ที่ 220 โวลต์นะคะ บวกลบ 1% นะคะ ตัวนี้เนี่ย 5 kVA ก็สามารถที่จะรองรับไฟตกเนี่ยได้ถึง 130 โวลต์นะคะ แล้วก็ไฟเกินเนี่ยสามารถที่จะรองรับได้สูงสุดก็คือ 280 โวลต์นะคะ ก็ยังคง ตาม step เดิมนะคะของหม้อไฟ Dr. Green นะคะ แสดงสถานะแบบดิจิตอลนะคะ สามารถที่จะดูนะคะ เป็นสถานะไฟเข้าไฟออกนะคะ ก็คือผ่านทางหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็จะมีเป็น IP นะคะ แล้วก็ OP นะคะ รองรับปรับไฟออกมานิ่ง แม้ไฟที่เข้ามาเนี่ยจะเป็นไฟตกหรือไฟเกินนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็ทำงานได้อย่างเงียบนะคะ ไม่มีเสียงรบกวนนะคะ แล้วก็ถัดไปนะคะก็คือทำงานเร็วอึดทนนะคะ ซึ่งหม้อเพิ่มไฟตัวนี้นะคะ ก็มีประสบการณ์นะคะ ทางด้านการทำงานเนี่ยมามากกว่า 30 ปีแล้วนะคะ เป็น เรียกได้ว่าเชี่ยวชาญนะคะ เกี่ยวกับด้านปัญหาไฟตกนะคะ แล้วก็มีการตัดการทำงานเมื่ออุณหภูมิสูงนะคะ Overheat Protection นะคะ ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดใครรับชมแล้วก็ ติดตามทุกคลิปเลยเนี่ย สังเกตได้ว่านะคะหม้อเพิ่มไฟของ Dr. Green ทุกตัวนะคะ จะมีการแจ้งสถานะนะคะ เมื่ออุณหภูมิสูงเนี่ยก็จะขึ้นเป็นสัญลักษณ์ LO เอ้ยขออภัยค่ะ เป็น HI นะคะ แต่ถ้าเกิดแรงดันไฟฟ้าที่เข้ามาต่ำนะคะ ก็จะเป็น LO นะคะ หรือ Low นั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ สินค้าของเราเนี่ยก็ยังรับประกันให้ 1 ปีเต็มนะคะ ตัวเครื่องนะคะ เห็นขนาดแบบกล่องเล็กๆแบบนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมีขนาดที่ ใหญ่พอควรนะคะ แล้วก็น้ำหนักเนี่ยก็หนักมากด้วยนะคะ อันนี้เนี่ยเราก็เอามาให้ทุกคนดูกันนะคะว่าด้านหน้าเป็นยังไง ด้านข้างเป็นยังไง ด้านหลังเป็นยังไงนะคะ ซึ่งขนาดตัวเครื่องเนี่ยก็ กว้างยาวสูงนะคะ จะอยู่ที่ 61 คูณ 55 คูณ 76 เซนนะคะ ส่วนน้ำหนักเนี่ยก็จะอยู่ที่ 85 กิโลนะคะ ตัวนี้เนี่ยที่หนักเพราะว่าอะไรคะ ก็เพราะว่าหม้อแปลงเนี่ยขดลวดเต็มใช่ไหมคะ แล้วก็มีขนาดใหญ่ด้วยนะคะ ด้านในเนี่ยก็จะมีเป็นพวก สมองกลนะคะไมโครโปรเซสเซอร์ที่ชาญฉลาดนะคะ แล้วก็การทำงานเนี่ยก็สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ เหมาะมากนะคะสำหรับเครื่องใช้ที่มีราคาที่สูงด้วยใช่ไหมคะ เช่นชุด home theater ใช่ไหมคะ เครื่องมืออุปกรณ์การแพทย์ หรือว่าจะเป็นเครื่องทำไอศครีม ตู้แช่แข็งนะคะ ที่ ต้องการใช้ไฟแบบนิ่งนะคะ 220 เนี่ย ก็จะแนะนำตัวนี้ให้เลยนะคะ เป็น Servocon 5 kVA บวกลบ 1% นะคะ แล้วก็เราก็มาในส่วนของด้านการแพ็คกันบ้างนะคะ ด้านการแพ็คเนี่ยก็จะมีกล่องไม้นะคะ ให้อย่างแข็งแรง แล้วก็มีโฟมให้ด้วยนะคะ กันกระแทก มีการห่ออย่างดีนะคะ การซีลตัวเครื่องนะคะ แล้วก็จะมี วัสดุกันความชื้น แล้วก็ภายในกล่องก็ยังจะมีเป็นใบรับประกันให้อีกด้วยนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นแผนภาพการเชื่อมต่อนะคะ Servocon นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดสังเกตผ่านทางหน้าจอนะคะ เราก็จะมีตัวพวกเมนูนะคะ กดปุ่ม Start นะคะ เมื่อเริ่มใช้งานนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ย คุณสมบัติเด่นอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือสามารถที่จะตั้งค่าเองได้นะคะ สามารถที่จะดูแบบพวกสถานะไฟเข้าไฟออกได้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะ calibrate ตัวเครื่องได้อีกด้วยนะคะ ตัวนี้ก็คือ สะดวกแล้วก็สบายมากๆเลยค่ะ ถ้าเรามีเป็นหม้อเพิ่มไฟนะคะ จะสามารถที่จะช่วยแก้ปัญหาอะไรเราได้บ้างนะคะ มาดูข้อแรกกันเลยนะคะ ก็อันนี้ก็สำคัญเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าใครที่เจอปัญหาไฟตก ไฟเกินไฟกระชากใช่ไหมคะ แต่ว่ายังปล่อยปัญหานี้ผ่านไป ปัญหาที่ตามมาเนี่ยก็คือทำให้ เครื่องใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าภายในบ้านของเรานะคะ พังแล้วก็เสียหายนะคะ ทีนี้เนี่ยเราก็ต้องเสียเงินที่จะต้องซื้ออุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าใหม่ แล้วก็ยังต้องซื้อเป็น ตัว stabilizer นะคะหม้อเพิ่มไฟหรือ AVS AVR นะคะใครอยู่บ้านอยู่ปลายสายเจอปัญหานี้บ่อยนะคะแนะนำนะคะการแก้ไขปัญหาที่ดีที่สุดนะคะก็คือต้องมีเป็นหม้อเพิ่มไฟอัตโนมัตินะคะ ก็สามารถที่จะยืดอายุใช่ไหมคะอุปกรณ์ไฟฟ้าให้ใช้งานได้ยาวนานมากยิ่งขึ้น ข้อที่2นะคะ แม้ไฟจะตกเนี่ยอุปกรณ์ไฟฟ้าก็ยังสามารถที่จะทำงานได้อย่างต่อเนื่องนะคะข้อที่3ก็คือตัวนี้นะคะจะมีการควบคุมการทำงานด้วยไมโครโปรเซสเซอร์สมองกลนะคะทำงานได้รวดเร็วปรับไฟไวยิ่งกว่านะคะข้อที่4เลยก็คือไร้เสียงรบกวนแล้วก็เงียบด้วยนะคะ แล้วก็ข้อที่5นะคะทนทานที่สุดเนื่องจากผลิตจากโรงงานเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัติแบบเซอร์โวอันดับ1ของอินเดียนะคะซึ่งของของเรานะคะ มาจากอินเดียเนาะแล้วก็อินเดียเนี่ยเขาจะเป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะเกี่ยวกับด้านปัญหาไฟตกเพราะว่าที่บ้านเขาเนี่ยจะมีตัวหม้อเพิ่มไฟนะคะหรือ stabilizer เนี่ยแทบทุกบ้านเลยนะคะเพราะว่า ถ้าเกิดสังเกตจากคลิปที่ผ่านมาเนี่ยเดียก็จะเอาแบบพวกเคสรีวิวมาให้ดูกันนะคะจริงๆแล้วตัวนี้ก็มีเหมือนกันนะคะถ้าเกิดใครอยากเห็นเป็นวิดีโอนะคะก็สามารถที่จะคอมเมนต์ผ่านทางใต้คลิปได้นะคะจริงๆแล้วเนี่ย เราก็ลงแบบพวกรีวิวนะคะสินค้าเนี่ยที่ลูกค้าส่งมาให้นะคะมีทั้งรูปภาพแล้วก็วิดีโอนะคะเยอะแยะมากมายก็สามารถที่จะเข้าไปรับชมแล้วก็รับฟังผ่านทางช่องทาง YouTube ก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็นช่องทางผ่านทาง TikTok หรือว่าเพจก็ได้เหมือนกันนะคะอันนี้เนี่ยเราก็จะลงรีวิวของลูกค้าไว้ตลอดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการเชื่อมต่อทางด้านหลังนะคะแผนภาพเชื่อมต่อของเราเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะละเอียดนะคะเพราะว่าเราก็จะมีแบบบอกให้หมดเลยนะคะว่าช่องนี้เนี่ยคือสายลายใช่ไหมคะสายนิวตันนะคะสายดินนะคะถ้าเกิดใครมีข้อสงสัยในส่วนไหนเนี่ยก็สามารถที่จะทักเข้ามาสอบถามก็ได้นะคะหรือว่าโทรเข้ามาก็ได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านการจัดส่งนะคะก็เป็นเหมือนคลิปที่ผ่านมาเลยนะคะก็คือสั่งก่อนบ่าย 3เนี่ยก็คือจะสามารถที่จะส่งได้ภายในวันเดียวกันเลยนะคะสต็อกเนี่ยก็คือไม่ต้องเป็นห่วงนะคะเพราะว่าเราเนี่ยมีของแน่ๆเลยนะคะถ้าเกิดใครต้องการที่จะสั่งจะซื้อนะคะก็สามารถที่จะสั่งซื้อผ่านทางช่องทาง LINE แอดก็ได้นะคะ ID Line เนี่ยก็จะเป็น @ นะคะ DR GREEN หรือจะโทรมาก็ได้ที่เบอร์ 092 6 3 638 2229 นะคะแล้วก็เบอร์ 092 638 2366 นะคะสามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามหรือปรึกษาก่อนก็ได้ใช่ไหมคะว่าที่บ้านเนี่ยมีเครื่องอุปกรณ์ไฟฟ้าอะไรบ้างทีวีตู้เย็นพัดลมใช่ไหมคะหรือเครื่องมืออุปกรณ์ทางแพทย์เครื่องทำขนมเบเกอรี่ต้องการที่จะใช้ไฟนิ่ง220นะคะต้องการแบบ Servocon นะคะช่วยแนะนำให้หน่อยอันนี้เดี๋ยวเราเนี่ยก็จะให้คำปรึกษานะคะทั้ง ได้คำปรึกษาจากวิศวกรนะคะ ผู้เชี่ยวชาญนะคะ แล้วเราเนี่ยก็ได้มาแนะนำรุ่นให้อีกทีนะคะว่าที่บ้านเนี่ยอุปกรณ์ไฟฟ้าเท่านี้นะคะ ควรที่จะใช้หม้อเพิ่มไฟเนี่ยเท่าไหร่ดีนะคะ กี่ kVA อาจจะเป็น 5K 10K หรือว่า 20-30K นะคะ อันนี้เนี่ยก็สามารถที่จะปรึกษากันก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็ในส่วนนี้นะคะก็จะเป็นเอกสารนะคะมาตรฐานอ้างอิงของตัว Servocon เลยนะคะ ถ้าใครสังเกตดูนะคะ ก็จะมีทุกคลิปเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว V-Guard สำหรับแอร์สำหรับควบคุมทั้งบ้าน หรือจะเป็น Microtech สำหรับแอร์แล้วก็ควบคุมทางบ้าน เราก็จะมีเอกสารมาตรฐานอ้างอิงให้ทุกคนเนี่ยได้ดูนะคะ เพื่อความมั่นใจของผู้ซื้อด้วยใช่ไหมคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นมาตรฐาน Servocon นะคะ ISO 9001 นะคะ อันนี้เนี่ยก็คือนำมาแบบให้ทุกคนได้ดูกันเลยนะคะ ว่าสินค้าของเราทุกตัวเนี่ยได้รับมาตรฐานจริงๆนะคะ แล้วก็ในส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็นมาตรฐาน ISO 14001 นะคะ ถ้าเกิดใครเนี่ยเข้ามารับชมนะคะ ในคลิปนี้เนี่ยก็สามารถที่จะไว้วางใจสินค้าของ Dr. Green ทุกตัวได้เลยนะคะ ว่า ซื้อไปใช้งานแล้วเนี่ยใช้งานได้อย่าง มีมาตรฐานนะคะ แล้วก็เสถียร ทนนานนะคะ แล้วก็ใช้งานได้อย่างปลอดภัยแน่นอนนะคะสำหรับใครถ้าเกิดมีคอมเมนต์นะคะ มีข้อสงสัยหรือมีข้อแนะนำเนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์ผ่านทางใต้คลิปนี้ก็ได้นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอฝากเป็น Servocon นะคะ รุ่น 5 kVA บวกลบ 1% ไว้ด้วยนะคะ ใครสนใจเนี่ยก็อย่าลืมที่จะเข้ามาสอบถามนะคะ โทรมาปรึกษาก็ได้นะคะ หรือว่าทักมาผ่านทางไลน์ก็ได้นะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่เข้ามารับชมวิดีโอนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืม ติดตามแล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ